ผับดังแถวรังสิตที่รังสิตมันร้ายนะครับเปิดให้เยาวชนกว่า ห้าร้อย คนเข้าไปใช้บริการล่าสุดรองนายกอนุทินเปิดเผยว่าที่นี่ไม่ได้แอบทำแต่เป็นการออกแบบสถานที่มาทำแบบนี้โดยเฉพาะทางเจ้าของมีความผิดหลายกระทงขณะเดียวกันนายอำเภอก็อาจจะมีความผิดด้วยครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุกรณีฝ่ายปกครองบุกไปจับผับดังในปฏิบัติการรังสิตมันร้ายโดยบอกว่าผับนี้ไม่ได้แอบเปิดและอาคารนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วซึ่งจริงๆสามารถทำได้นะครับแต่จะต้องมีใบอนุญาตแต่กรณีนี้ไม่มีซ้ำยังขายสุราให้เด็กด้วยต้องมีการดำเนินคดีกับเจ้าของสถานที่ ทั้งนี้ได้กำชับอธิบดีกรมการปกครองให้ตรวจสอบทั่วประเทศหากพื้นที่ไหนปล่อยปละละเลยนายอำเภอต้องรับผิดชอบและจะมีการดำเนินการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปครับ